สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
แม่ค้ากำแพงเพชร ไม่กั๊ก เผยเลขดังวันนี้ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า คอเสี่ยงโชค กว้านซื้อเกลี้ยงทุกแผง บรรยากาศการซื้อขายสลากในเขตตัวเมืองกำแพงเพชร ยังคงคึกคักอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในตลาดศูนย์การค้ากำแพงเพชร ที่มีทั้งแผงใหญ่แผงย่อย เรียงรายหลายสิบร้าน ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เลขดังวันนี้ถูกเหมาซื้อหมดตั้งแต่ช่วงเช้า ไม่เหลือให้วางขายแม้แต่ใบเดียว แม่ค้าหลายรายเผยว่า เลขที่ได้รับความนิยมสูงสุดในรอบนี้ได้แก่ 93 21 12 และ 24 ซึ่งเป็นตัวเลขที่ลูกค้าประจำและนักเสี่ยงโชค ต่างหมายตาไว้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์ บางรายโทรมาจองล่วงหน้า พอถึงเวลาเปิดแผง ก็แห่กันมาซื้อจนหมดเกลี้ยงในพริบตา ขณะที่บางร้านถึงขั้นต้องเขียนป้ายติดไว้ เลขนี้หมดแล้ว เพื่อกันคนถามซ้ำทั้งวัน นอกจากที่แผงในตลาดแล้ว การซื้อผ่านแอปเป๋าตังก็ไม่ต่างกัน ตัวเลขยอดนิยมทั้งหมดถูกซื้อไปจนไม่เหลือให้เลือก ทำให้หลายคนต้องเปลี่ยนไปหาตัวเลขอื่นแทน บางรายบอกว่า แค่ได้เลขใกล้เคียงก็ถือว่าโชคดีแล้ว เพราะช่วงนี้กระแสแรงจริงๆ แม่ค้ารายหนึ่งกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ช่วงนี้ขายดีมาก ลูกค้าบอกเลขกลุ่มนี้แรงตั้งแต่ต้นอาทิตย์ พอเปิดแผงไม่ถึงชั่วโมงก็หมดเกลี้ยงแล้ว พร้อมเผยว่าแม้จะมีเลขอื่นๆ ให้เลือกอีกมาก แต่คนก็ยังถามหาชุดเดิมตลอดทั้งวัน เรียกได้ว่ากระแสความนิยมของเลขดังวันนี้ที่กำแพงเพชรยังคงแรงไม่หยุด ใครที่ยังไม่ได้หาซื้ออาจต้องลุ้นกันต่อรอบหน้า เพราะตอนนี้ทุกแผงแทบไม่เหลือใบให้เห็นแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ